สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับนำข่าวดีมาบอกพี่น้องอสม 11 กันยายน 2567 16:30 น.โดยประมาณนะครับ ขอขอบคุณ ข้อมูลจาก ท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ครับท่านโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวของท่าน ช่วง 19:20 กว่านาทีเมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนี้วันที่ 10 กันยายนนะครับ ท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้โพสต์ บอกว่าข่าวดีพี่น้องอสม อสมที่เป็นสมาชิก กองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์ เมื่อถึงวาระสุดท้ายเสียชีวิตลูกหลานจะได้รับเงินจากกองทุนประมาณ 540,000 บาท ผมเคยได้รับเรื่องร้องเรียนโดยตอนดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ว่าจะขอเงินบางส่วนมาใช้ขณะมีชีวิตอยู่ได้หรือไม่ ได้ให้นโยบาย หาแนวทาง ดำเนินการ ให้เป็นไปตามความต้องการของอสมเสียงส่วนใหญ่ ท่านสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ช่วย ผลักดันขับเคลื่อนต่อ ขณะนี้กระทรวงการคลังได้แจ้งว่า ได้ดำเนินการให้แล้วในวงเงิน 100,000 บาท โดยใช้เงินฌาปนกิจเป็นหลักทรัพย์ในการค้ำประกัน ดอกเบี้ยต่ำมาก ใช้เงินคืนเมื่อเสียชีวิต โดยหักจากฌาปนกิจ ที่เหลือก็ยกให้ลูกหลาน ถ้าอสมท่านใดมีความประสงค์จะนำเงินออกมาใช้ ให้ไปยื่นความประสงค์กับธกส.ได้เลย กรณีจะเพิ่มวงเงินเป็น 200,000 บาทนั้น รัฐมนตรีช่วย ว่าการกระทรวงการคลังนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รับไปพิจารณาว่าจะดำเนินการได้อย่างไร นอกจากนี้อสมยังสามารถเข้าโครงการ กู้คนดีได้คนละ 20,000 บาท เพื่อนำไปใช้หนี้นอกระบบโดยไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันอสม1คนอสมคนหนึ่งสามารถ เข้าถึงได้ครั้งละ1โครงการ ขอแสดงความยินดีกับพี่น้องอสมด้วยครับ อันนี้ก็ขอขอบคุณ ท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะครับท่านได้โพสต์เฟซบุ๊กตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่เวลาทุ่ม20 กว่านาทีนะครับ ท่านก็โพสต์ข่าวดีพี่น้องอสมโดยท่านบอกว่า กระทรวงการคลังนะครับได้ ดำเนินการให้แล้ว โดย เป็นการกู้เงินผ่านธนาคารธกส.นะครับ 100,000 บาทและท่านบอกว่าดอกเบี้ยต่ำ ใช้ เงินฌาปนกิจสงเคราะห์ไปค้ำประกันนะครับ แล้วก็ หากเสียชีวิตก็เอาเงินฌาปนกิจสงเคราะห์ใช้หนี้ ที่เหลือเขาก็ให้ทายาทต่อไปนะครับท่านว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วนใครอยากจะได้ 200,000 ท่านก็บอกข่าวว่าท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็คือนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รับเรื่องไป พิจารณาอยู่ว่าจะดำเนินการต่อไปได้อย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นข่าวจาก อดีตรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงการคลังนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวออกมาล่วงหน้านะครับแต่ว่าในรายละเอียดนั้น ทางธกส.คงจะมีการประกาศข่าวออกมาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนต่อไปอันนี้เป็นข่าวล่วงหน้าที่ท่านนำมา แจ้งพี่น้องอสม.ก่อนนะครับก็วันนี้เราก็ติดตามข่าวนี้มาบอกพี่น้องอสม.ทั่วประเทศใจเย็นใจเย็นๆนะครับในรายละเอียดเหล่านี้ ก็จะต้องรอฟังธนาคารธกส.นะครับเขาจะว่ายังไงต่อไปแต่ว่าในข่าวต้นทาง ก็คือท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวง สาธารณสุข ก็ท่านก็อยู่พรรคเพื่อไทย ทีนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็อยู่พรรคเพื่อไทยเขาคงถามข่าวกันพอถามข่าวกันแล้วมีความคืบหน้าท่านก็เลยเอามาโพสต์ทาง Facebook อย่างนี้นะครับพอดีเราไปอ่านเจอ Facebook ท่านก็เลยนำข่าวนี้มาบอกพี่น้องอสม.ก่อนนะครับส่วนในรายละเอียดก็ต้องรอฟังธนาคารธกส.ประกาศมาตรการโครงการนี้ต่อไปครับ สำหรับวันนี้บอกข่าวดีพี่น้องอสม.ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ